ศูนย์การศึกษาพิเศษเขตการศึกษา สิบเอ็ด จังหวัด
สวัสดีครับคุณผู้ชมกลับมาพบกับผมคณินจุลเสวกในรายการข่าวรอบรั้วศูนย์การศึกษาพิเศษเขตการศึกษา สิบเอ็ด จังหวัดนครราชสีมาประจำวันพุธที่ ยี่สิบสาม กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด วันนี้มีสิ่งใดน่าสนใจบ้างติดตามรับชมด้วยครับคุณผู้ชมครับขออนุญาตประชาสัมพันธ์สำหรับผู้ใหญ่ใจดีนะครับที่อยากจะสนับสนุนปัจจัยพื้นฐานนะครับตามโครงการ เจ็ดสิบสาม ครอบครัวคนพิการต้นแบบถวายเป็นพระราชกุศลเนื่องในโอกาสครบรอบ เจ็ดสิบสาม พรรษาพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สิบโดยสามารถสนับสนุนเป็นปัจจัยพื้นฐานเครื่องอุปโภคบริโภคตลอดจนเงินที่บัญชีธนาคารและ คิว อาร์ Code ที่ขึ้นอยู่ณขณะนี้และสามารถร่วมกิจกรรมดีๆได้ในวันศุกร์ที่ ยี่สิบห้า กรกฎาคมนี้ณศูนย์การศึกษาพิเศษเขตการศึกษา สิบเอ็ด จังหวัดนครราชสีมาตั้งแต่เวลา สิบนาฬิกาเป็นต้นไปครับ ข่าวแรกวันนี้นะครับนำคุณผู้ชมมาติดตามการอบรมโครงการส่งเสริมอาชีพการเลี้ยงตั๊กแตนปาทังก้าครับ วันนี้ที่หอประชุมนครราชสีมานางมันธนาโพกันครูคศสามปฏิบัติหน้าที่รองผู้อำนวยการได้รับมอบหมายจากผู้อำนวยการให้เป็นประธานในโครงการส่งเสริมอาชีพการเลี้ยงตั๊กแตนปาทังก้าเพื่อครอบครัวนักเรียนพิการหรือเด็กที่มีความต้องการจะเป็นพิเศษศูนย์บริการคนพิการศูนย์การศึกษาพิเศษเขตการศึกษา สิบเอ็ด จังหวัดนครราชสีมาโดยมีนายปรินทิวัฒน์แช่มสูงเนินครูคศสองปฏิบัติหน้าที่รองผู้อำนวยการเป็นผู้กล่าวรายงานโดยได้รับการสนับสนุนงบประมาณจากกองทุนส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการศูนย์บริการคนพิการจังหวัดนครราชสีมาสำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดนครราชสีมาจำนวน หนึ่งแสนแปดหมื่นสี่พันสองร้อยแปดสิบ บาทเพื่อให้กลุ่มเป้าหมาย หนึ่งร้อยแปดสิบ คนประกอบด้วย สามสิบหก หน่วยบริการและห้องเรียนสาขามีความรู้ความเข้าใจเรื่องแนวทางการเลี้ยงเพื่อส่งเสริมอาชีพการเลี้ยงตั๊กแตนปาทังก้าและเป็นการเพิ่มพูนทักษะการดำรงชีวิตของนักเรียนที่มีความต้องการจะเป็นพิเศษร่วมกับผู้ปกครองจากนั้นนางสาวสิริรักษ์แซ่เฮงนักวิเคราะห์นโยบายและแผนสำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดนครราชสีมาได้พบปะผู้เข้าอบรมพร้อมให้ความมั่นใจเรื่องการสนับสนุนงบประมาณในการขอโครงการอบรมเพื่อพัฒนาครอบครัวนักเรียนที่มีความต้องการจะเป็นพิเศษตามความต้องการในทุกๆปีงบประมาณ
วันนี้นะคะนางสาวศิริลักษณ์แซ่เฮงนะคะเป็น นักวิเคราะห์นโยบายและแผนของสำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์นะคะเป็นตัวแทนของท่านพัฒนาสังคมมาค่ะเนื่องจากวันนี้ท่านติดภารกิจค่ะที่กรุงเทพนะคะก็เลยมอบหมายมานะคะ ในนามของตัวแทนคณะอนุกรรมการนะคะวันนี้ท่านท่านรองผู้ว่านะคะเป็นคนอนุมัติโครงการนี้ด้วยตนเองนะคะซึ่งก็จะได้ท่านท่านผอนะคะท่านรองผอเนี่ยเสนอโครงการเข้าไปนะคะที่กองทุนนะคะแล้วก็ได้รับการอนุมัติมานะคะเอกสารน่าจะมีค่ะว่า นอกจากตั๊กแตนแล้วเนี่ยอยากให้เราสนับสนุนงบประมาณเป็นโครงการด้านไหนเนี่ยค่ะอยากให้เขียนข้อมูลลงไปในนั้นให้เราหน่อยแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวทางยิปเนี่ยจะรวบรวมข้อมูลเพื่อไปเสนอต่อท่านรองผู้ว่าให้ค่ะว่าว่าอยากจะทำโครงการประเภทไหนหรือว่าน้องๆเนี่ยสนใจ อะไรบ้างอะไรเงี้ยค่ะในนามผู้สนับสนุนงบประมาณค่ะยินดีที่จะ ให้สนับสนุนงบประมาณทุกๆปีนะคะขึ้นอยู่ว่าอาจารย์อยากได้อะไรแล้วก็อยากทำอะไรค่ะทางทางกระทรวงพัฒนาสังคมอะค่ะยินดีให้สนับสนุนนะคะ
จากนั้นนายพระดาบัวรอดป่าเศรษฐกิจพอเพียงที่ประสบความสำเร็จในการเลี้ยงตั๊กแตนพาทังก้าอำเภอโนนไทยจังหวัดนครราชสีมาเป็นวิทยากรให้ความรู้เรื่องแนวทางการเลี้ยงตั๊กแตนปาทังก้าเพื่ออาชีพเสริมการตลาดการขาย
ตั๊กแตนเนี่ยเป็นสัตว์ที่ทนแล้งทนฝน มันชอบที่สุดก็คือ แดดอากาศดี อยู่แดดทั้งวี่ทั้งวันเนี่ยอยู่ไปเถอะ จะเจริญเติบโตได้เป็นอย่างดีนะครับ
จากนั้นนายอภิชัยนุขุนทศเจ้าของฟาร์มตั๊กแตนเครือข่ายจากอำเภอชำนิจังหวัดบุรีรัมย์ได้ถ่ายทอดประสบการณ์การเลี้ยงตั๊กแตนปาทังก้าเพื่อขายตลาดนัดสร้างผลกำไรดีเยี่ยมพร้อมแนะนำให้ผู้เข้าร่วมอบรมรวมกลุ่มอาชีพและพร้อมที่จะมารับตั๊กแตนถึงหน้าบ้านเพื่อจำหน่ายต่อไป
กลุ่มละห้าสิบโล กลุ่มละร้อยโล ผมยินดีไปถึงหน้าฟาร์มเลยนะครับ ผมครับเบอร์โทร ศูนย์ เก้า แปด ครับ สาม เจ็ด ศูนย์ หก เจ็ด สี่ สอง นะครับ
จากนั้นในช่วงบ่ายเป็นการให้ความรู้และสาธิตการจัดโรงเรือนการให้อาหารการเลี้ยงตั๊กแตนปาทังก้าการดูแลป้องกันศัตรูและพืชที่ใช้เป็นอาหารเพื่อลดต้นทุนจากนั้นเป็นการร่วมสรุปผลการอบรมและการตอบข้อซักถามการมอบอุปกรณ์การเลี้ยงและไข่ตั๊กแตนปาทังก้าให้ผู้เข้าร่วมอบรมพร้อมบันทึกภาพร่วมกันถือเป็นอันเสร็จกิจกรรมการอบรมครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ มาจากหน่วยบริการสีดานะคะวันนี้มาอบรมเรื่องการเลี้ยงตั๊กแตนปาทังก้านะคะวันนี้ดีใจมากเลยค่ะ ที่ได้มาอบรมแล้วก็ได้ความรู้เกี่ยวกับการเลี้ยงตั๊กแตนแล้วทีนี้ก็จะไปประกอบอาชีพเสริมที่บ้านนะคะและทีนี้ก็จะให้ น้องช่วยเลี้ยงช่วยหาอาหารอย่างเงี้ยค่ะแล้วเดี๋ยวน้องก็จะได้มีพัฒนาการที่อารมณ์ด้านอารมณ์ที่ดีนะคะขอบขอบคุณค่ะ อ่าสติปัญญาค่ะประมาณเกือบปีแล้วค่ะน้องก็มีพัฒนาการที่ดีขึ้นด้านอารมณ์แล้วก็สมาธิอย่างเงี้ยค่ะน้องมีสมาธิดีขึ้นแล้วก็ด้านสังคมก็ดีขึ้นด้านพฤติกรรมก็ดีขึ้นเหมือนกันค่ะค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ แม่น้องน้ำนายนาปัจจันศรีค่ะ หน่วยบริการสีคิ้วค่ะ รู้สึกดีใจค่ะ จะได้เอาได้ไปต่อยอดเลี้ยงน้อง เลี้ยงตั๊กแตนปาตะก้าไป สร้างรายได้ไปเลี้ยงน้องค่ะ ที่หน่วย สิบปีแล้วค่ะ น้องก็มีพัฒนาการดีขึ้นค่ะ ช่วยเหลือตัวเองได้อาบน้ำกินข้าว ประทับใจคุณครูค่ะ ดูแลน้องดีมาก ก็น้องก็มีพัฒนาการที่ดี สติปัญญาก็ดีค่ะ เนี่ย ขอบคุณค่ะ
รู้สึกภูมิใจนะครับที่มี อะไรที่เข้ามาในสิ่งดีๆครับ
แล้วที่บ้านได้เลี้ยงตั๊กแตนอยู่แล้วด้วยไหมครับ
ไม่ไม่ครับครั้งแรกครับที่เข้ามา
ครั้งแรกใช่ไหมครับ เราคาดว่าจะนำกลับไปเลี้ยงได้ไหมครับวันนี้ที่มาอบรม
ดูแล้วได้ครับน่าจะได้ ให้เรามีรายได้เพิ่มขึ้นที่จะไปจุนเจือครอบครัวตรงนี้ครับ โชคชัยครับ เป็นออทิสติกครับปีที่สองนี่ครับพัฒนาการคือ คือดีขึ้นคือคือเริ่มพูดได้เริ่มอะไรได้เขาไม่พูดไงครับ
แต่ตอนนี้พูดได้
ครับครับได้ได้ โอเคครับครับ
ใจดีรอบรั้ววันนี้นะครับนำคุณผู้ชมมาติดตามผู้ใหญ่ใจดีที่สนับสนุนการพัฒนานักเรียนที่มีความต้องการจะเป็นพิเศษของเรากันครับ วันนี้ที่บริษัทเชิดชัยคอร์ปอเรชั่นจำกัดผู้ใหญ่ใจดีคุณกฤตินีเชิดชัยให้การสนับสนุนผ้าห่มจำนวนสามร้อยผืนเพื่อมอบเป็นปัจจัยพื้นฐานแก่ครอบครัวนักเรียนที่มีความต้องการจะเป็นพิเศษตามโครงการเจ็ดสิบสามครอบครัวคนพิการต้นแบบถวายเป็นพระราชกุศลในโอกาสครบรอบเจ็ดสิบสามพรรษาพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สิบที่จะจัดขึ้นในวันที่ยี่สิบห้ากรกฎาคมนี้ทางศูนย์ เค สิบเอ็ด ต้องขอกราบขอบพระคุณผู้ใหญ่ใจดีมาณโอกาสนี้ครับหมดเวลาสำหรับข่าวรอบรั้วประจำวันนี้แล้วครับก่อนจากการขอลาคุณผู้ชมไปด้วยภาษาโคราชวันนี้เสนอคำว่าน้ำหงน้ำหงแปลว่าน้ำขังเป็นแอ่งเช่นฝนตกกันน้ำหงทงนาแปลว่าฝนตกจนทำให้น้ำขังในทุ่งนาเพราะทั้งหมดนี้คือข่าวรอบรั้วคณินจุลเสวกพร้อมทีมงานข่าวรอบรั้วต้องขอลาคุณผู้ชมไปก่อนจนกว่าจะพบกันใหม่ในครั้งต่อไปสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
เราใส่ใจคุณ
สำหรับท่านใดที่สนใจเหรียญมงคลรุ่นรวยพิเศษย่าโมหลวงปู่หลวงพ่อพัฒนาเด็กพิเศษก็ยังสามารถบูชาได้นะครับยังเหลือเลขมงคลสวยๆให้ท่านได้บูชาอีกเยอะเลยครับหากท่านใดสนใจสามารถติดต่อสอบถามได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ สี่ สี่ เก้า ห้า สอง ศูนย์ เจ็ด แปด อีกครั้งนะครับ ศูนย์ สี่ สี่ เก้า ห้า สอง ศูนย์ เจ็ด แปด หรือสามารถสอบถามเพิ่มเติมได้ที่ห้องธุรการศูนย์การศึกษาพิเศษเขตการศึกษา สิบเอ็ด จังหวัดนครราชสีมาตั้งอยู่ถนนเลี่ยงเมืองตำบลจอหออำเภอเมืองจังหวัดนครราชสีมาและสามารถตรวจสอบเลขมงคลได้ที่ คิว อาร์ Code ที่แสดงอยู่ในขณะนี้ได้เลยครับหลวงปู่ศิลาท่านให้พรเมตตาแก่นักเรียนที่มีความต้องการจะเป็นพิเศษของศูนย์การศึกษาพิเศษเขตการศึกษา สิบเอ็ด จังหวัดนครราชสีมาแล้วก็ยังขอเชิญชวนทุกๆท่านร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการเปลี่ยนภาระให้เป็นพลังพัฒนาเด็กพิเศษไปร่วมกันนะครับ สำหรับคุณผู้ชมที่มีจิตศรัทธานะครับสามารถบริจาคเงินเพื่อช่วยเหลือครอบครัวคนพิการได้ที่ธนาคารกรุงไทยชื่อบัญชีศูนย์การศึกษาพิเศษเขตการศึกษา สิบเอ็ด จังหวัดนครราชสีมาหมายเลขบัญชี สาม สี่ หนึ่ง หนึ่ง สาม เจ็ด เจ็ด ศูนย์ หก สอง ครับเงินที่คุณผู้ชมบริจาคเพื่อซื้อวัสดุอุปกรณ์เพื่อช่วยพัฒนาคนพิการสามารถลดหย่อนภาษีได้สองเท่าตามระเบียบกรมสรรพากรครับ
มูลนิธิการศึกษาพิเศษเพื่อคนพิการ โดยศูนย์การศึกษาพิเศษ เขตการศึกษา สิบเอ็ด จังหวัดนครราชสีมา ขอเชิญผู้มีจิตศรัทธา ร่วมระดมสมทบทุน เพื่อพัฒนาการจัดการศึกษาสำหรับเด็กที่มีความต้องการจำเป็นพิเศษ โดยสามารถบริจาคเงิน ผ่านบัญชีธนาคารกรุงไทย ชื่อบัญชี มูลนิธิการศึกษาพิเศษเพื่อคนพิการ เลขที่บัญชี สาม สี่ หนึ่ง ขีด ศูนย์ ขีด แปด สาม สอง หก เก้า ขีด หก หรือสามารถติดต่อได้ที่ มูลนิธิการศึกษาพิเศษเพื่อคนพิการ ศูนย์การศึกษาพิเศษ เขตการศึกษา สิบเอ็ด จังหวัดนครราชสีมา เลขที่ สอง หนึ่ง สี่ หมู่ สอง ถนนเลี่ยงเมือง ตำบลจอหอ อำเภอเมือง จังหวัดนครราชสีมา สาม ศูนย์ สาม หนึ่ง ศูนย์
สร้างสรรค์นวัตกรรมก้าวไกลสู่สากล